สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนพฤษภาคม คลิปนี้เรามาลุยดวงรายเดือนกันต่อ ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ชื่นใจ เป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปมากๆเลย ขอบคุณจริงๆ การอ่านดวงเราอ่านที่ภาพรวมนะ ไม่ได้เห็นพื้นดวงของแต่ละคน เพราะฉะนั้นดวงคุณจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ แต่เอาจริงๆ ควรจะดีขึ้นเกือบทุกราศีเลย เพราะพฤหัสดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวที่ประทานความสำเร็จประทานโชคลาภให้กับทุกคนทุกราศีจรดีมาก จรเป็นเกษตรเนี่ยมีนได้เต็มๆนะจากการจรของพฤหัสเที่ยวนี้ แล้วก็จะมีอยู่ สองสาม ราศีที่อาจจะดีน้อยกว่าเขาหน่อย หรือว่ากว่าจะดีได้ต้องเหนื่อยมากหน่อย เพราะว่าดาวพฤหัสไปเป็นเกษตรอยู่ในอริมรณะวินาศนะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาจนถึง สิบสอง เมษา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิด แล้ววางลัคน์อยู่ที่มีน อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณจรเป็นเกษตรกุมลักษณ์ ชาวมีนก็จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เลย มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีอิสระทางจิตใจ ความคิดและการตัดสินใจ ไม่ว่าจะมีปัญหาและอุปสรรคอะไรเข้ามาในชีวิตคุณนะ นับต่อจากนี้คุณแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะความยุ่งยาก ปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ แต่ความที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงอาจทำให้มั่นจนไม่ฟังคนอื่น เพราะฉะนั้นต้องระวังการตัดสินใจให้ดีด้วย เพราะว่าถ้ามันมีความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย มันมาจากตัวคุณนะ มีศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัสชะและมรณะจรร่วมด้วยชาวมีนที่คุณมีการเดินทางบ่อยๆจะถูกกับดวงในช่วงนี้ กับในอีกกรณีหนึ่งคือคุณมีญาติพี่น้องที่เจ็บป่วยอยู่ อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณต้องเข้าไปรับภาระ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมา แต่โดยภาพรวมในหนึ่งปีนี้เป็นโอกาสที่ชาวมีนจะมีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์ ทำสิ่งใดก็มีความราบรื่น มีความสำเร็จเรียกว่าชีวิตของคุณต้องดีขึ้นนะในเรื่องของการงาน ดาวพฤหัสดาวการงาน เป็นเกษตรกุมลักษณ์ ทำให้มีภาระเยอะ ทำงานเยอะ คุณที่ทำงานประจำ มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายงานเพิ่มขึ้น มีภาระหน้าที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าทำให้คุณมีบทบาท มีความสัมพันธ์ในองค์กรเพิ่มขึ้นด้วยนะ ความมานะพยายามของคุณ ความมุ่งมั่นของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทำให้คุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงานได้ ทั้งผู้ใหญ่เองก็ยังสนับสนุนและให้โอกาสคุณด้วย คุณที่รอคอยข่าวดีการตกลงเจรจาหรือว่ารอการเซ็นสัญญาต่างๆ อาจจะมีความล่าช้าไปบ้างนะ ด้วยอิทธิพลของดาวพุธที่พักองศา แต่ก็จะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ในที่สุดนะ ได้เซ็นสัญญาสมหวังดังที่ตั้งใจ คุณบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการงาน หรืออย่างน้อยมีการปรับรูปแบบการทำงานให้ดีมากขึ้น อะไรที่ทำมานานแล้วจะทำซ้ำๆเดิมๆอยู่แบบนั้นไม่ได้แล้วนะ มันก็จะเอาไปตามกาลเวลา ถึงจุดที่คุณต้องปรับต้องเปลี่ยนถ้าจะให้ดีมากขึ้น หมั่นหาความรู้เพิ่มเติม ช่วงนี้เป็นโอกาสดีมากๆนะ พัฒนาตัวคุณอยู่เสมอ เดี๋ยวนี้โลกกว้างหาความรู้ได้แค่ลัดนิ้วมือเอง เพราะฉะนั้นต้องทันสมัยต่อความรู้ใหม่ๆ จะทำให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากอีกปีหนึ่งทั้งเรื่องของตัวคุณและเรื่องงานด้วย แต่ว่าช่วงกลางเดือนอาจจะต้องระวังสักนิดนึงนะ การมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนพี่น้อง สังคมรอบข้างรอบตัว หรือคนรอบข้าง เพื่อนพี่น้อง เพื่อนร่วมงานคุณเนี่ยสร้างปัญหาให้คุณต้องเข้าไปตามแก้ ในเรื่องของการเงิน ตอนนี้ดาวอังคาร ดาวการเงินของคุณจรอยู่ในภพวินาศ มีในมีโอกาสได้ทั้งเงินก้อนใหญ่ แล้วก็มีโอกาสทั้งเสียเงินก้อนใหญ่เหมือนกัน แต่ดาวที่ไปอยู่ดาวการเงินที่อยู่ในภพวินาศทำให้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยของคนในครอบครัว หรือว่าต้องซ่อมบ้านซ่อมรถ แล้วรายจ่ายที่มีเข้ามามันจะมีมาแบบที่ไม่ได้เป็นแผนแผนการใช้จ่ายประจำวันของคุณน่ะ มันจะมาแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด แต่ในด้านดีก็ทำให้คุณได้เงินแบบที่ไม่คาดคิดได้เหมือนกัน โดยเฉพาะคุณที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของโฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวกลางในหน้าตัวแทน งานออนไลน์ต่างๆนะ ได้เงินเยอะ หรืองานโครงการระยะยาวที่ได้เงินยาวๆไปแบบนี้ก็ดีด้วยเหมือนกันนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภที่ไม่คาดฝันนะ ได้เงินจากคนรักคู่ครองได้ของมีค่าจากเพศตรงข้าม วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาดาวอังคารดาวการเงินของคุณจะจรเข้าราศีมีน ขึ้นทับลัคคุณ แล้วดาวเจ้าเรือนคือพฤหัสจรเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นมีมีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนแล้วนะ มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาได้มาก คุณจะหาเงินได้เก่งขึ้น มีช่องทาง มีโอกาสดีๆเข้ามา คุณที่ต้องเจรจาติดต่อธุรกิจการค้าต่างๆ ก็จะมีความราบรื่นนะ ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายของคุณ เสาร์เจ้าเรือนลาภะก็ยังจรเป็นเกษตรอยู่ยังคงให้คุณกับชาวมีนไปยาวๆนะ ในเรื่องของความรัก ตอนนี้ดาวพุธดาวคนรักคู่ครองของคุณไปจรอยู่ในภพการเงิน คือโดยภาพรวมในความรักก็ถือว่ายังมีความสุขมีความเข้าใจกันดีอยู่ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาบ้าง คือมันจะแบ่งเป็นสองเรื่อง คุณอาจจะได้ เอ่อ ได้เงินได้โชคลาภได้ของฝากของมีค่าจากคนรักคู่ครองก็ได้ หรือคุณอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของค่าใช้จ่ายก็ได้ด้วยอีกเหมือนกัน เรื่องของการใช้เงิน แล้วบางทีพอมีปัญหากันเนี่ย พยายามพูดคุยทำความเข้าใจกันด้วยเหตุด้วยผล เพราะตอนนี้อาทิตย์ก็ไปจรอยู่ด้วย และอาทิตย์คุณเป็นเจ้าเรือนอริเนี่ย บางที เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ศักดิ์ศรีค้ำคอเนี่ย ไม่พูดกันหรือพูดแรงๆคือพูดก็พูดแรง พอไม่พูดก็เงียบ ทำให้อีกฝ่ายก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะ มันก็ทำให้บรรยากาศอึดอัดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจ คุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วบรรยากาศมันจะคลี่คลายไปนะ คุณที่อยากจะมีบุตรหลานบริวารเพิ่มเติมนะ จะมีโอกาสสมหวัง คุณที่ยังโสดยังไม่มีคนรักคู่ครองนะ ในช่วงนี้ดาวพุธจรเข้าพบการเงินมีโอกาสที่จะได้เจออยู่แล้วแหละ เพียงแต่ช่วงวันที่สามพฤษภาจนถึงประมาณยี่สิบสองพฤษภาดาวพุธจะพักเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาอาจจะต้องดูสักนิดนึงนะ เข้ามาแล้วบางทีคุยไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยก็มีได้เหมือนกัน แต่สามารถที่จะพิจารณาได้นะ คนที่เข้ามาก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็คบกันไปได้ยาวๆ ในช่วงวันที่สิบห้าเนี่ย เดี๋ยวดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนอาริก็จะจรพ้นไปจากพุธแล้วนะ ไปเข้าในภพสหัชชะ ก็ไประวังในเรื่องของการเดินทางการติดต่ออาจจะยากหรือมีปัญหาขึ้นบ้างเท่านั้นเอง แต่ในเรื่องของความรักเรื่องของคนรักมันจะคลี่คลายบรรยากาศโดยรวมมันจะดีขึ้น มีโอกาสที่จะคบหาดูใจกันไปได้ยาวๆนะ ในคุณที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็คุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้น นี่คือภาพรวมของชาวมีนในเดือนพฤษภาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า